สวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ DewChatchai Channel นะครับ เข้ามาแล้วดูฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องของดิวด้วยนะครับผมดิวมีคลิปใหม่ๆออกมาตลอดเลยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ และในวันนี้นะครับก็จะมา react เพลงอีกแล้วนะจ๊ะ เพราะจะบอกว่า influencer นะครับผมโดยเฉพาะแก๊งหิ้วหวีช่วงนี้เขา top form มากเลยนะ ออกเพลงกันวันเว้นวันวันเว้นวันเลยนะครับทุกคนก็คือว่า badmixy มิกซ์เฉลิมศรีนะจ๊ะออกเพลงใหม่ต้อนรับเทศกาลสงกรานต์มาแล้วนะครับออกเพลงติดๆกับ เอแคลร์มาเลยนะก็คือ เอแคลร์ออกก่อนใช่ไหมแล้ว badmixy ก็ตามมาติดๆเลยนะจ๊ะชื่อซิงเกิลว่าอ้ายสาดนะครับผมอ้ายสาดแน่นอนว่าทำมาต้อนรับเทศกาลสงกรานต์แน่นอนนะจ๊ะก็แปลว่าปีนี้นะครับนอกจากเราจะมีเพลงของ เอแคลร์แล้วนะก็ยังมีเพลงของ badmixy มิกซ์เฉลิมศรีด้วยนะในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้นะครับไม่พูดพร่ำทำเพลงนะเราไป react พร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับทุกคนพร้อมแล้วทุกคนเราไปดู MV เขาเลยนะครับ1 2 3ไป มาแล้ว อ้ายสาดอ้ายสาด ก็ยังสาด
ไอ้สัตว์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 ทำไมเนี่ยไอ้สัตว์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 น้องเปียกหมดแล้วเนี่ยไอ้สัตว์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 สะใจไอ้ยังเนี่ยไอ้สัตว์ไอ้สัตว์บอกว่าไม่เล่นแต่ไอ้ก็ยังสาด อีหลีตัวไอ้มักว่าอีหลีตัวหากไอ้บ่ได้คิดตัว
เลิศนะ
Are you sure ว่าวโชว์หน่อยถ้าไอ้ชัวร์ถ้าไอ้บ่ได้ลักปากมัว
เลิศเลิศ
น้องย่านกลัวผู้บ่าวเอาน้ำลาดตัวแต่ถ้าไอ้ว่าวแล้วก็ยังชั่ว
MV ก็เน้นถ่ายง่ายๆนะครับไม่ได้เป็นงาน production อะไรที่ใหญ่มาก
เดินนัวเฮดมิวออกมาน่ากลัวโชว์บ้าจะทอกวินี่ยัว
ซึ่งเข้าใจว่าเป็นการลดต้นทุนหรือเปล่า ไม่แน่ใจแต่จะบอกว่าเป็น
พูด speak อังกฤษสนัดปากแต่ภาษาอีสานน้องโคตรกะ 1 2 3 4 5 6 7 8 ขนาดเรื่องนับแรกยังเก่งกาจศาสตร์เองเรียกว่าไอ้ศาสตร์จีนศาสตร์เรียกว่าเฮียศาสตร์ศาสตร์บ่อยเรียกว่าลูกอีสานแต่ขออย่างเดียวไม่ให้ไอ้มา
ฉลาดนะทำอย่างเงี้ยคือเป็นความฉลาด เราไม่จำเป็นต้องแบบลงทุนเป็นล้านๆเพื่อ MV ก็ได้เนาะเพราะเราออกเพลงบ่อย ตัดต่อเลิศ
โอ้
ศาสตร์
โหโอ้โห
ลำไยไหทองคำจ้า
โอ้โอ้โอ้น้องใส่สีทูบ่ได้ใส่เสื้อในที่เห็นใหญ่ๆของแท้แน่เด้ออยากให้อ้ายอดใจเก็บน้ำอยากให้อ้ายอดใจเก็บน้ำนึกถึงเมียอยู่บ้านก็น้ำไหล
เลิศ เลิศ
ลา
<laughs> เลิศเลิศเลิศชอบ MV ด้วยเป็นการทำง่ายๆแต่ดูดีนะทุกคนเลิศตัดต่อเลิศ
ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์สะใจไอ้ยังเนี่ยไอ้สัตว์ไอ้สัตว์บอกว่าไม่เล่นแต่ไอ้ก็ยังสาด
ติดหูดีนะครับ
ก็น้องสาวตาฮักตาแพงตาแซบอย่างแรงไอ้ขอสาดน้ำแน่ก่อนอ้ายตายแก่แดดภาษาอังกฤษอ้ายได้อ้ายรู้สแลงหมอลำแค่คุ้นๆแต่เพลงแจ๊สสีแดง
ตั้งมาแล้วตั้ง Bad Boys นะครับ
A B C มากับพี่ซิมวนเมื่อปีบักหมีบ้านพี่ก็มีแต่อ้วนผีบัดหนีน้องจะชอบสูงยาวหรือขาวตีเอ้ยอ้ายแค่อยากสาดทำไมผู้สาวเดินหนีเอ้ย
เลิศ
ใครสาดใครสาดฝรั่งยกมือบอกไอ้สาด
ตั้งเลิศ หล่อด้วย
ใครสาดใครสาดคนจีนเขาบอกเฮียสาด ใครสาดใครสาดเอ้ยน้ำสกปรกอีแวะอีสาดใครสาดใครสาดขอเถอะ นะน้องให้อายได้สาด
โอ้โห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 
เลิศนะทุกคน
น้องใส่สีทูบ่ได้ใส่เสื้อในที่เห็นใหญ่ๆของแท้แน่เด้ออยากให้อ้ายอดใจเก็บน้ำอยากให้อ้ายอดใจเก็บน้ำนึกถึงเมียอยู่บ้านก็น้ำไหล ละ
ไอ้สัตว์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 
ชุดแดงไหนก็มาจ้ะ
ไอ้สัตว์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 น้องเปียกหมดแล้วเนี่ยไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์
สนุกนะติดหู เหมาะกับเปิดในผับอะไรเงี้ย เออ เพลงเนี้ยเปิดในผับแล้วสาดน้ำก็จะมันมาก
ไอ้สาดไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ทำไมเนี่ยไอ้สัตว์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 น้องเปียกหมดแล้วเนี่ย
เลิศ
ไอ้สัตว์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 สะใจไอ้ยังเนี่ยไอ้สัตว์ไอ้สัตว์บอกว่าไม่เล่นแต่ไอ้ก็ยังสาด
เลิศ จบแล้วนะครับทุกคนจบแล้วนะจ๊ะ ขออนุญาตถอดหูฟัง ก็จะบอกว่าชอบนะครับผมก็คือมาตรฐาน badmixy ก็คือไม่ตกมาตรฐานอยู่แล้วนะ เพลงดีมากเลยแล้วก็สนุกนะครับเป็นเพลงที่สนุกเลยนะ จะบอกว่าเพลงนี้เปิดในผับจะโคตรมันเลยเวลาสาดน้ำกันนะทุกคนแล้วก็แบบทุกคนจะต้องตะโกนอ้ายสาดอ้ายสาดกันตลอดแน่ๆนะครับเพราะว่ามันก็แบบพ้องกับคำแบบใช่ไหมที่เราพูดกันในชีวิตประจำวันเนาะเลิศนะแล้วก็ชอบ MV ด้วยเป็นการฉลาดในการทำ MV นะเข้าใจว่าไม่ได้อยากจะลงทุน production ใหญ่ๆ แบบถ่ายมาเป็นภาพยนตร์หน้าชัดหลังเบลอเหมือน MV เก่าๆที่เคยทำมานะครับผมอย่างเงี้ยคือถ่ายง่ายผลิตง่ายทำไวนะแล้วก็ตัดต่อก็ฉลาดคือในเมื่อแบบการถ่ายภาพเนี่ยมันอาจจะไม่ได้หน้าชัดหลังเบลอแบบกล้องใหญ่อะไรอย่างเงี้ยเนาะเพราะฉะนั้นในการตัดต่อก็จะมีการใส่กราฟิกตัวหนังสืออะไรเข้าๆออกๆอะไรเงี้ยเพื่อแบบว่าทำให้มันดูสนุกสนานมากขึ้นอะไรเงี้ยก็คือเป็นการตัดต่อที่ฉลาด สรุปก็คือชอบนะชอบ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 มากเลยนะครับผมชอบไม่แพ้ของเอแคลร์เลยนะแล้วก็คิดว่าเพลงนี้ก็น่าจะติดหูแล้วก็เป็นอีกเพลงหนึ่งที่น่าจะดังแน่ๆในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่จะถึงนี้นะครับทุกคนเอาละทุกคนดูมาไวไปไวอีกแล้วจ้ะ <laughs> React เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมถ้าใครชอบคลิป reaction แบบนี้นะหรือว่าคลิปอื่นๆนะดิวมี vlog มีอะไรด้วยนะครับผมก็ยังไงก็ถ้าเกิดชอบช่องดิวนะดิวก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง DewChatchai Channel ด้วยนะครับผมดิวมีคลิปใหม่ๆออกมาตลอดเลยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับผมมี vlog ด้วยมีนู่นนี่นั่นมีอะไรเต็มไปหมดเลยนะทุกคนนะอยากให้ติดตามกันนะจ๊ะโอเคนะครับคลิปนี้ดิวขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีทุกคนนะครับบ๊ายบายอ้ายสาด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 บ๊ายบาย